ส่วนที่จังหวัดยะลาค่ะ ชาวยะลาค่ะได้แสดงความจงรักภักดีค่ะ รวมพลังความภักดีบริจาคโลหิตและอวัยวะ ถวายเป็นพระราชกุศลแก่สมเด็จพระพันปีหลวง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลา โดยโรงพยาบาลยะลาร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรมรวมพลังความภักดีณห้างสรรพสินค้าโลตัสยะลา เชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคโลหิต และแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะและดวงตา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนชาวยะลา เดินทางมาร่วมบริจาคโลหิตกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อแสดงความตั้งใจในการทำความดี และเติมเต็มโลหิตสำรองให้กับผู้ป่วยที่ต้องการ กิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดีครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมพร้อมกันทั้ง 12 เขตสุขภาพทั่วประเทศ ตามเจตนารมณ์ของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และสืบสานพระราชปณิธานแห่งความเมตตา ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง การบริจาคโลหิต และการแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะและดวงตา ถือเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพื่อต่อชีวิตให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
อีกหนึ่งบรรยากาศค่ะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ในโอกาสที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเดินทางมาตรวจราชการณจังหวัดยะลา ได้มีกิจกรรมอันเป็นที่น่าประทับใจค่ะจากกลุ่มเยาวชนในพื้นที่จังหวัดยะลา โดยการรวมกลุ่มของนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆ ภายใต้การนำของนายอานับสการี ประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดยะลา ร่วมกันจัดทำริบบิ้นสีดำเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนข้าราชการและผู้เข้าร่วมงานทุกคน เพื่อถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดยะลาได้เปิดเผยด้วยค่ะว่า การรวมตัวกันของน้องๆเยาวชนจิตอาสา จากทุกพื้นที่ในจังหวัดยะลาครั้งนี้ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ โดยเฉพาะในช่วงเวลาแห่งการถวายความอาลัยนี้ เมื่อทราบว่าท่านรองนายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาปฏิบัติราชการที่ยะลาค่ะ ทางกลุ่มจึงได้รวมพลังน้องๆจากสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดยะลารวมไปถึงจิตอาสาทุกพื้นที่มาร่วมกันทำริบบิ้นสีดำเพื่อแจกจ่ายแก่ผู้มาร่วมงาน ซึ่งน้องๆทุกคนต่างรู้สึกภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำความดี และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ในครั้งนี้